สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อนพยากรณ์อากาศอัปเดตใหม่ล่าสุด ช่องเดียวที่จะพาคุณไปรู้ลึกกว่าที่เคยรู้ ไม่ใช่แค่บอกว่าฝนจะตก แต่เราจะบอกว่าทำไมมันถึงตก และผลกระทบที่แท้จริงมันคืออะไร วันนี้เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 สถานการณ์สภาพอากาศของประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดของปี หลายคนเริ่มสัมผัสได้ถึงลมเย็นๆทางภาคเหนือและอีสาน แต่ในขณะเดียวกัน มหาภัยกำลังคืบคลานเข้ามาทางภาคใต้ ผมกำลังพูดถึงพายุโซนร้อนคัลแมกี ที่ตอนนี้กำลังจะพลิกเกมฝนของประเทศไทยอย่างสิ้นเชิง มันจะส่งผลกระทบอย่างไร ภาคใต้ต้องเตรียมรับมือกับมหาภัยพิบัติหรือไม่ และมวลอากาศเย็นที่หลายคนรอคอย มันมาจริงหรือแค่ลมปาก เจาะลึกพายุคัลแมกี มาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนที่สุด พายุโซนร้อนคัลแมกี ชื่อนี้อาจจะฟังดูไม่คุ้นหูเท่าไหร่นะครับ แต่พลังทำลายล้างของมันไม่ธรรมดาฮะ ณ เวลานี้พายุคัลแมกีกำลังเคลื่อนตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก และมีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าสู่ทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ 5 พฤศจิกายน และจะขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 6 ถึง 7 พฤศจิกายนนี้ คำถามสำคัญคือ พายุลูกนี้จะเข้าไทยโดยตรงหรือไม่ คำตอบคือไม่เข้าโดยตรงครับ แต่อิทธิพลของมันจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างรุนแรง เมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้เวียดนาม จะเกิดปรากฏการณ์การดึงดูดมวลอากาศ หรือ The Monsoon Trough Pull ทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นอย่างมหาศาล นั่นหมายความว่า ภาคใต้ เตรียมรับมือกับฝนตกหนักและลมกระโชกแรง ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 9 พฤศจิกายนนี้ โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดชายฝั่งอ่าวไทย เช่น ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และสงขลา นี่คือช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากอย่างใกล้ชิด ภาคตะวันออก จังหวัดอย่างจันทบุรีและตราดก็จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่ถูกดึงให้แรงขึ้นเช่นกัน เตรียมรับมือฝนตกหนักได้เลยครับ ข้อควรระวังสำหรับชาวเรือ คลื่นลมในอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นอย่างมาก คลื่นสูง 2-4 เมตร เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด อย่าเสี่ยงชีวิตกับคลื่นยักษ์ มวลอากาศเย็นมาแล้ว สิ้นสุดฤดูฝน สลับมาดูข่าวดีสำหรับคนขี้ร้อนกันบ้างครับ มวลอากาศเย็นระลอกใหม่กำลังแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วครับ วิเคราะห์เจาะลึก ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 9 พฤศจิกายนนี้ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือของเรา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสาน อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อากาศจะเริ่มเย็นลงในตอนเช้า โดยเฉพาะบริเวณยอดภูและพื้นที่สูง เตรียมเสื้อกันหนาวตัวเก่งของคุณไว้ได้เลยครับ ภาคเหนือ อากาศจะเย็นลงเช่นกัน โดยเฉพาะที่เชียงราย เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน แต่ยังมีฝนตกบางแห่งทางภาคเหนือตอนล่าง ที่ยังได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่กำลังจะเลื่อนขึ้นไป คำถามที่ทุกคนอยากรู้ นี่คือสัญญาณการสิ้นสุดฤดูฝนอย่างเป็นทางการหรือไม่ คำตอบคือยังไม่100%ครับ แม้ว่ามวลอากาศเย็นจะทำให้ฝนลดลงในภาคเหนือและอีสาน แต่ตราบใดที่พายุคัลแมกียังมีอิทธิพล และร่องมรสุมยังพาดผ่านภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ เรายังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงที่อันตราย ข้อแนะนำอย่าเพิ่งเก็บเสื้อกันฝน เพราะภาคกลางและภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล การจราจรติดขัดจากฝนตกหนัก ยังเป็นเรื่องที่เราต้องเจอ มาดูกันชัดๆว่าใน 7 วันข้างหน้า แต่ละภาคจะต้องเจออะไรบ้าง ภาคสภาพอากาศหลัก 4-9 พย อุณหภูมิต่ำสุดโดยประมาณ ข้อเตือนสำคัญ ภาคเหนือฝนลดลง อากาศเย็นในตอนเช้า 18-22 องศาเซลเซียส ระวังหมอกหนาในตอนเช้า ภาคอีสาน อากาศเย็นลงชัดเจน ลมแรง 17-21 องศาเซลเซียส สัมผัสลมหนาวแรก ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนอง 40-60%ของพื้นที่ 23-25 องศาเซลเซียส ระวังฝนตกหนักช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออก ฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมแรง 24-26 องศาเซลเซียส ชาวสวนระวังน้ำท่วมขัง ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝนฟ้าคะนอง 60%คลื่นสูง 24-26 องศาเซลเซียส ชาวประมงระวังคลื่นสูง 2-3 เมตร กทมและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 60%ของพื้นที่ 24-26 องศาเซลเซียส เตรียมร่มและเผื่อเวลาเดินทาง เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ โฟกัสหลักของเราคือภาคใต้ พายุคัลแมกีจะส่งอิทธิพลให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน นี่ไม่ใช่แค่ฝนธรรมดา มันคือการทดสอบความพร้อมของระบบระบายน้ำและเขื่อนต่างๆ ในพื้นที่ วิเคราะห์ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ภาคใต้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเกษตรกรรมสำคัญ หากเกิดน้ำท่วมใหญ่ จะส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร และการท่องเที่ยวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องเตรียมพร้อมและวางแผนล่วงหน้า สรุปสถานการณ์วันนี้ครับ 1. พายุคัลแมกี ไม่เข้าไทยโดยตรง แต่จะดึงร่องมรสุมให้มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วง 6-9 พฤศจิกายนนี้ 2. มวลอากาศเย็น แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและอีสานแล้ว อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย แต่ยังไม่สิ้นสุดฤดูฝนอย่างเป็นทางการ 3. ภาคกลาง กทม ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ต้องระวังน้ำท่วมขังในพื้นที่ต่ำ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวของฟ้าฝนแบบเจาะลึก วิเคราะห์ทุกเม็ดฝน ทุกสายลม ได้ที่ช่องรู้ทันเดอร์ ฟ้าฝนลมร้อน พยากรณ์อากาศอัปเดตใหม่ล่าสุด ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตสำคัญ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ และรู้ทันทุกความเปลี่ยนแปลงของฟ้าฝน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
รู้ทันเด้อ ฟ้าฝนลมร้อน ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พยากรณ์อากาศกับรู้ทันเด้อ ฟ้าฝนลมร้อน วันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ